ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขอตรงนี้อย่าเพิ่งเข้ามานะครับ ตรงนี้ขออนุญาตก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้อย่าตรงนี้อย่าเพิ่งเข้ามานะครับ
อ่าแน่นอนนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับโชว์นะฮะยาสุกิบุชินะจากจังหวัดชิมาเนะ ครับผมนี่นะฮะ อ่าโชว์สุดท้ายนะครับก็เป็นโชว์โยโย่ Spirit Dance นั่นเองนะครับเป็นเหมือนว่าถ้าที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเป็นเป็นเหมือนระบำจับปลาโดโจนะฮะ เอาละครับตอนนี้ถ้าแฟนคลับกรี๊ดดังขนาดนี้ก็เสียงปรบมือต้องดังด้วยต้อนรับก้างครับผม
สวัสดีครับ ให้เราขอเชิญได้อีกรอบหนึ่งครับ
Come on. Hey baby, let's go. โยโยกันซะห้ามขัดขืนและยกมือ ห้ามขัดขืนฉันไม่ต้องเธอรอดไปเธอโดนเขาหาบอกว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัว เธอมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าไม่ยอมเธอฟังก็ปลอดภัยถ้าไม่ยอมทำตามก็จบไปต้องมองแล้วแล้วฟังไปไหน ห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าทางเธอปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับ นี่เธอจับ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะโอ้ขังเธอเอาไว้ขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามถูกกันนะคนเข้ามาจนวุ่นวายคืนให้หลุดไปที่โลกยังไม่ทำร้ายดังๆมา เธอมีใครในใจไหม baby I wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าไม่ยอมเธอฟังก็ปลอดภัยถ้ายอมทำตามก็จบไปต้องมองมาแล้วตามไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าทางเธอปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ คำว่าจับดังๆนะฮะดังที่สุดมาเลยคำว่า ฉันคงฉันคงต้อง อีกรอบหนึ่งไปจับยกมือขึ้นมา ขอบคุณครับ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Let's go. ดังที่สุดเลยป่ะ เธอมีใครในใจไหม baby I wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าไม่ยอมเธอฟังก็ปลอดภัยถ้ายอมทำตามก็จบไปโอ้ก็มองมาแล้วตามไปไหน ห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าทางเธอปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีจ้า หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่สักดังหมดจับฉันคงฉันคงต้องจับ สักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยไว้ลำบาก ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ หัวใจก็จะมามัดให้อยู่ซะ Yeah. Come on. Baby, let's go.
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงนะฮะ ผมก้าววรกรครับ ขอบคุณมากฮะขอบคุณฮะ แอบรู้สึกตื่นเต้นเบาๆนะฮะอีเวนต์แรกของปีนะฮะมีใครตื่นเต้นที่ได้เจอกันไหมฮะ แล้วมีใครตื่นเต้นเพราะความคิดถึงบ้างครับ น่ารักน่ารัก พี่บอยสวัสดีครับ ครับผมวันนี้นะฮะดีใจมากนะฮะที่ได้มางานนี้นะครับ Colors of Japan นะครับต้องบอกว่าเป็นปีเป็นงานของต้นปีที่ก้าวรู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้านนะครับผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกดีใจมากเนาะที่ได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้เหมือนแบบเทศกาลญี่ปุ่นอย่างนี้นะฮะ ไม่มีคนบายบาย ขอบคุณครับซึ่งงานวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆ Colors of Japan นะต้องบอกเลยว่าใครที่อยากไปญี่ปุ่นเนี่ยขอยกมือสูงๆนิดนึง อ่ะแล้วถ้าถามว่าใครอยากไปญี่ปุ่นกับก้าวยกมือสูงๆนิดนึง โอเค บอกเลยนะถ้าก้างไปด้วยเนี่ยไม่ใช่ไกด์ญี่ปุ่นอย่างเดียวไกด์มหาหัวใจด้วยครับผม บางทีก็ แอบหมั่นไส้ตัวเองเล็กๆน้อยๆเอาละครับวันนี้คนญี่ปุ่นเยอะแยะขอทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นบ้างนะฮะあの皆さんこんにちは、えー、僕カンと申します。はい、それであの実は日本にあのよねんかん住んでいました。あの、えー、子供の頃ですけど、いちねん生からごねん生まで日本に住んでいました。ขอบคุณครับ それであの日本から帰ってきてからあの全然日本語の歌を歌ってませんですけど、えー、今日あの特別にこのイベントだけにあの歌いたいと思います。えー、オレンジレンジの花です。ขอบคุณครับ เย่เย่นี่คือฟังออกใช่ไหมครับ เย่คือแบบว่าเย่สักทีช่วยแปลให้หน่อยอย่างเงี้ย ดื่มน้ำแป๊บ เอาละครับก็เมื่อกี้ที่พูดไปนะฮะสั้นๆเลยคือบอกว่าตั้งแต่เขากลับมาจากญี่ปุ่นยังไม่ได้ร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นนะฮะวันนี้ก็เป็นอีเวนต์แรกนะครับ special สำหรับที่นี่เลยฮะก็อยากจะร้องเพลงญี่ปุ่นใครอยากฟังขอเสียงดังๆอีกรอบนึง ไปฟังกันเลยครับฮานะครับผม ร้องไม่ได้โบกมือได้นะ
花びらのように散りゆく中で夢みたいに君に出会えた。
奇跡。愛し合って喧嘩していろんな壁二人で乗り越えて生まれ変わってもあなたに会いたい花びらの Say yeah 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 what Say yeah ありがとうございます。 Yeah いつまでもあるのだろうか、俺の真上にある太陽はいつまでも守りきれるんだろうか。泣き笑い起こる君の表情をいずれ全てなくなるのならば、二人の出会いにもっと感謝しよう。あの日あの時あの場所の奇跡はまた新しい奇跡を生むんだろう。愛することで強くなること、信じることで乗り切れること、君が残したものを今も胸にほら輝き失わずに、幸せに思い巡り会えたこと、俺ら笑顔を取り戻せたこと、ありがとう。溢れる気持ちを抱きしめて、花びらのように散りゆく中で夢みたいに君に出会えた奇跡。愛し合って喧嘩していろんな壁二人で乗り越えて生まれ変わってもあなたに会いたい。花びらのように散ってゆくこと、この世界で全て受け入れていこう。君が僕に残したもの、今という現実も宝物だから僕は精一杯生きて花になろう。雨上がり虹かかり青嵐に生まれし光、その揺るぎない大切なもの、気づいてる愛するということまだ歩けるだろう。見えてるのも重い時を超えとはいうに、君の喜び、君の痛み、君の全てをさ、月をこでもっともっともっと Yeah, what? Yeah, what? Say yeah. Yeah. Say yeah. Yeah. Say yeah. Yeah. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับありがとうございます。あの、一緒に歌ってくれてありがとうございます。ありがとうございます。ดีใจมากนะครับผมอุ้ยให้ของขวัญด้วยขอบคุณมากครับ เอาล่ะชอบไหมฮะ ชอบนะโอเคถ้างั้นเมื่อกี้ได้พักกันแล้วเห็นแบบว่าข้างล่างแบบว่าแอบฟังแล้วก็ตาเยิ้มๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ใครยังมีแรงขอเสียงอะไรอีกรอบหนึ่ง ถ้างั้นพร้อมที่จะเต้นใช่ไหมฮะ พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมนะครับถ้างั้นไปฟังสองเพลงสุดท้ายกันเลยมา แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อยแล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดีแล้วมองทำไมกันดูไม่ดีซะเลยฉันว่ายังมีอะไรที่มันจะดีกว่าใช้แววตาแปลกๆอย่างนั้นนะของที่ดีๆที่เธอไม่ควรจะมองผ่านจะมองฉันอยู่มองตรงนั้นเลยว่าอย่ามองตรงไหน อย่ามองตรงนั้นนะ จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้นนะ ถ้าอยากจะรักให้มองสมัย เธอมาดีอะไรก็ดูดีแต่ใจเธอมีดีที่ใหญ่ความจริงใจต้องอยู่ในแววตามองเข้ามาให้เห็นหัวใจ อย่ามองตรงนั้นนะ ความสนุกกันต่อมา Yeah โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าคือเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอเพราะว่า ที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอว่ายังไงบอกมา ถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งอะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม Come on. Come on. ทุกคนนะทีนี้ยกมือสูงๆให้กันสองข้างเได้ไหมฮะ ยกมือขึ้นมา ยกมือขึ้นมาเที่ยวอากิระเตะเดี๋ยวต่อจากนั้นตบมือพร้อมกันไป ส่งมาขึ้น ส่งคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งอะฉันฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
ขอบคุณครับ โอ้โห พูดตรงๆว่า
ครับผม
พี่แทบจะไม่อยากสัมภาษณ์น้องกั้งอยากจะให้ไปลงไปพักผ่อนเลย
อ๋อโอเคไหวอยู่ครับไหวแน่นอน
โอ้โห คือเต้นแบบยับตับไหม้มากเลยฮะโอเคไหวนะฮะสู้เลยครับ
ขอผ้าเช็ดนิดนึงครับผม
ดีครับผมเออ
รอแบบ
พี่ พี่ซ้ำให้ก็ได้พี่อยากให้คนอื่นเขาอิจฉา
ตัวจิ๋วสักนิดนะฮะ
อ่ะน้องแก้มตอนแรกต้องทักทายน้องแก้มเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นด้วยซ้ำโคนิจิวะ
ครับผม こんにちは
เพราะรู้สึกว่าน้องแก้มเนี่ยไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นมาหลายปีเลย
ใช่ครับก็มีโอกาสไปเรียนตอนเด็กๆฮะตั้งแต่ป
นะ
หนึ่ง ถึงป ห้า นะครับผมก็วันนี้ได้อย่างที่บอกไปตอนแรกเหมือนว่ากลับมาบ้านบ้านตอนเด็กๆอะไรอย่างนี้แล้วบรรยากาศเป็นญี่ปุ่นมาก
อย่างนั้นเลย แต่ว่าก็ยังพูดภาษาญี่ปุ่นหลายๆคำได้อยู่เหมือนกัน
ๆได้ครับผม
อ๋อคล่องเลยใช่ไหมฮะ
เราก็พูดพูดได้อยู่ครับ
อ๋อเหรอฮะอ่ะไม่งั้นก็ที่ไปญี่ปุ่นมาเนี่ยเคยไปจังหวัดชิมาเนะหรือว่าทโทริมาบ้างหรือเปล่า
ครับ โอ้ตอนที่กั้งอยู่ญี่ปุ่นนี่คือถ้าป หนึ่ง ป ห้า ก็คือประมาณสิบปีที่แล้วเพราะตอนนั้นยังไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้นะฮะก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปนะครับแต่ว่าเมื่อกี้แอบอ่านรู้สึกแบบโอ้โหอยากไปมาก
ครับผม ครับผม อ่าฮะ
โอ้โหยิ่งแบบว่าโอ้โหทะเลทราย
อืม
คือก้าไม่เคยไปเลยฮะ
ครับผม
จะอียิปต์ที่ไหนก็ไม่เคยไปก็อยากจะไปประเทศใกล้ๆก่อนเงี้ยญี่ปุ่นก็มีทะเลทรายแล้วน่าไปมากๆใช่ครับ
เออว่ามีด้วยเหมือนกันนะ เออแล้วคือแล้วอย่างนี้ถ้าเอ่อไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเอ่อมีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นบ้างไหมครับ
อ่าที่นู่นใช่ไหมฮะคือต้องบอกเลยว่าประเทศญี่ปุ่นถ้าใครที่ยังไม่ได้เคยไปนะฮะหรือว่าไปสัมผัสจริงๆแล้วจะทราบนะฮะว่าจริงประเทศเขาเป็นประเทศที่ความเจริญก็ยังมีอยู่แต่ธรรมชาติเขายังรักษาได้ดีมาก
ครับผม ครับผม
ครับต้องบอกเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์หนึ่งในเสน่ห์ของญี่ปุ่นที่ดีมากๆนะฮะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นตึกแบบโอเคช้อปปิ้งมองออกไปเอาเป็นภูเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมากๆก็ใครที่ไม่ได้ไปก็แนะนำนะฮะว่างๆก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับ
นี่หลายๆคนนะก็จะได้รู้จริงนะว่านี่ตบมืออยากจะปรบมือก็ปรบสิฮะ อยากกักกันได้สิฮะ
ขอบคุณครับ
เออจากคนที่อยู่ญี่ปุ่นมานานนะฮะสุดท้ายให้ก้าวได้ฝากผลงานกับนี่แฟนคลับทุกคนหน่อยดีกว่าครับตอนนี้
ครับผมก็อ่าผลงานของ
วันนี้เป็นอีเวนต์แรกนะที่ได้กลับมาเจอกันต้อนรับปีใหม่เลยนะ
ถูกต้องฮะ เสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจครับผมรู้สึกเลยว่ามีมีแรงที่จะทำงานต่อไปตลอดปีนี้นะฮะ สุดยอด น่ารักมากผมฮะ ฝากผลงานนะครับ ก็ตอนนี้ฮะเมื่อวานเพิ่งบวงสรวงไปครับผม เรื่องรุ่นพี่ครับผม ใช่ฮะก็รุ่นพี่นะฮะจะ on air แล้ววันที่ เจ็ด กุมภานี้แล้วนะครับผมทางช่องวันนะยังไงก็ฝากดูด้วยครับผมรุ่นพี่ The Series ครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้องกั้งด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วน้องกั้งนะครับขอบคุณครับเอาละครับต่อไปนะฮะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมจะได้
เดินแบบว่ามีเสียงมุ้งมิ้งอยู่ข้างหลัง อะไรนะ สร้างแบบว่า ก็จะจบแค่นี้เนาะ ทำได้ครับ ได้ครับ ตรงนี้ได้นะ ได้ ครับ ได้ครับกลางแล้ว กลางแล้วกลางแล้ว ไป ไม่ได้หรอก อีกรูปหนึ่งนะครับได้ปะ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ โดดเรียนไหมเนี่ย
ไม่โดดไม่โดด มาเดี๋ยวพี่ป้ายไฟไปเก็บให้
ครับ ครับผม ครับ ครับ เหนื่อยเนาะ ครับ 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 สวัสดีครับ ครับ ครับเข้าไหนครับ ไม่เหนื่อยกล้องนี้เหรออ๋ออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไม่ต้องรอ นี่นะ ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับเจอกันบ๊ายบาย ได้ครับพรุ่งนี้เจอกัน ครับ ครับผมหนึ่งสองครับ ครับ ครับผมครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ครับ เมื่อกี้ตกหรือเปล่าหยิบยัง ครับผมครับขอใช้นี้นะครับนะ
น้องแก้มเสร็จได้กี่ด้วย
ครับเดี๋ยวไปแล้วนะครับ ไปเรียนไม่ทันขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆค่ะ
อุ้ยระวังนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายน้องแก้ม สวัสดีนะคะ
เจอกันบ๊ายบายครับ
อินทลูอินทลู แปลว่าอะไรอินทลู ไอ้ตรงต้นเพลงเก่าอ๋อเหรอ ไม่ทันหรอก
กินอะไรสรุปมา